สวัสดีครับผมอยู่กับผมเก่งกาลูกไทบ้านอีกคือเก่าครับเกษตรง่ายๆครับมื้อนี้เกษตรรอบบ้าน มื้อนี้มาที่บ้านศิลปินหงาลายเถาครับ <laughs> พ่อเฒ่าผมเองครับ หงาลายเถามื้อนี้ได้สิมาพาเบิ่งเยี่ยมชม สวนหลังบ้านครับ อันนี้ อันนี้เป็นตัวบ้านครับ นี่ครับ นี่ ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับ หลังบ้านครับจะเป็นสวนเกษตรพอเพียงครับปลูกต้นไม้ ไม้ผล ไว้หลายครับนะเดี๋ยวสิพายางส้มว่ามี อีหยังเนี่ยนะครับ วันหนึ่งครับนี่ กล้วยครับกล้วยน้ำว้ากล้วย กล้วยน้ำว้าเตี้ยครับ อันต่อไปครับ มะม่วงครับมะม่วงต้นนี้มีหลายพันธุ์ครับ พันธุ์แรกก็นี่ครับเขียวเสวย มันจะมี น้ำดอกไม้ด้วยนะครับนี่ครับ กิ่งน้ำดอกไม้อยู่นี่ครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น สามฤดูครับนี่ กิ่งหนึ่งต้นเดียวครับ ทาบได้หลายทาบได้หลายต้นเลย ข้างในก็จะเป็น ต้นว่าครับ ต้นส้มโอต้นว่า หวายใหญ่ได้ครับนี่ นี่ครับ ส้มโอ ส้มโอต้นน้อยนา กล้วยปูนครับอยู่ฝั่งพุ่น นั่นกล้วยไข่ครับ กล้วยไข่ รองลงมาก็จะเป็นพวกฝรั่งครับ ผักก็มีครับนี่มะรุมครับมะรุม มาเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพริก พริกขี้หนูสวนครับนี่ครับ พริกขี้หนูสวน มะขาม อู้นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งให้เบิ้งอันนี้ก่อนครับนี่ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนครับอันนี้คือ ละมุด นี่ครับต้นละมุด ต้นละมุดละมุดครับ เดี๋ยวเบิ้ง มีลูกซุกพอได้กินบ่ครับ <laughs> ร้อยคือเก่าอีกมื้อนี้ สุกไหมไม่สุกครับ แต่ว่ามันก็แก่เบิดแล้วล่ะครับ โอ้นี่ครับ สดๆครับ เจ้าของเขา อัดสปอร์ตเดียว <laughs> เอากลับมาร้อยครับ ละมุดสดๆครับ หวานฉ่ำครับ เดี๋ยวเยี่ยมชมไปเลยครับ อันนี้ กล้วยหอมกล้วยหอมเขียวครับ นี่ อันนี้แก้แล้วครับพร้อมบ่มได้แล้ว ไอ้ลูกอ่อนครับ กล้วยหอมเขียว บรรยากาศดีแห้งครับยามนี้ ตอนนี้ อืม อืม ถึงน้ำ บัดนี้ครับ เป็นพวงเลยครับนี่ นี่มาเบิ่งครับ ผู้ครับนี่ เราเอาถุงห่อไว้กันแมงครับกันแมงกันนอน อืม นี่ครับ โอ้โห อาการร้อนครับมันก็สิมีตก อาการร้อนก็สิมีตกเนี่ย นี่ครับ ห่อไว้เต็มเลยครับกันหนอน แต่ว่ามันหล่นเบิดครับนี่ อากาศมันร้อนนี่ครับ มันหล่น หล่นที่เมิดครับมันหล่นออกจากอันนี้ นี่ครับชมพู่ ข้างล่างผมก็จะเป็นสาครับ เป็นสาเลี้ยงปลาปลานิ่น ปลานิลครับ มีทั้งไม้ดอกไม้ปลาหิมะนาว อันนี้น่าจะเป็นแป้นพิจิตรครับ มะนาวแป้นพิจิตร ครั้งที่แล้วที่มามาเก็บมะม่วงนี่ครับ อยู่บ้านสวนนะครับที่ไทยเบิ่งครั้งที่แล้ว มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ วันนี้มาเนี่ยก็มาเบิ่ง <coughs> นี่ครับ บักนาวอู้ยแม่นี่ไหม บักนาวแพงครับช่วงนี้ <laughs> นี่ครับ บงอไหมครับ ขันมีบักนาว หวานครับ เดี๋ยวภาพเบิ่งอีกอันนึงครับ นี่ สีลาวเพชร นี่ครับผมนำเสนอ ขอกงัวครับ วัว จักพันยังนี่หรอครับบ่ฮู้กัน <laughs> เป็นบราหมันบ่ครับ นี่ครับงัว งัวเรามีตัวงามครับ นี่ครับ ของพ่อตาครับ เมื่อนี้มาเยี่ยมชม เยี่ยมชมสวนครับ หาลายเถาศิลปิน อันดับต้นๆของ จังหวัดสุรินทร์ครับหาลายเถา นี่ครับฟาร์มงัวเรา ฟาร์มงัวเกษตรผสมผสานครับ แต่ว่า มื้อนี้ ผมสิมาเอาหญ้าครับ <laughs> นะครับเป็นหญ้าป่ะครับ หญ้าจะเราปลูกไว้ให้งัวนี่ครับอยู่ข้างๆข้างหลังครับ ผมสิเอาไปให้ตั๊กแตนครับ ต้นข้าวโพดอยู่โรงเรียนครับ ต้นข้าวโพดอยู่โรงเรียน บัดนี้มามาบ้าน ตั๊กแตนกำลังออก กำลังฟักกำลังสิกินเลยครับก็เลยหญ้าหมด <laughs> เลยมาเอาหญ้าครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปให้ไปเบิ่ง หญ้าเราปลูกไว้ครับ สาขางซากับบรรยากาศดีครับ มีต้นข้าวโพดไอ้ต้นข้าวโพดต้นมะพร้าวครับนี่ ขาใหญ่ไปนี่บรรยากาศเปิดดีครับครับนี่ครับอันนี้ข้างหลังทั้งอีกครั้งหนึ่งที่ว่า เราตัดไปแล้วรอบนึงครับนี่ มีแต่หญ้าครับหญ้าเนเปีย ฝั่งตั้งพูนครับตั้งต้นตาลก็สิเป็นแพงกูล่าครับแพงกูล่าครับ ต้นข้าวโพดครับ นี่แหละ ผมสิมาตัดตัวนี้แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ตั๊กแตนกินครับแล้วนี่ก็จะไปงานต่อ <laughs> ไม่บานครับ บวมบักคัก โอเคครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆครับว่า แถวใดมีเกษตร แบบ สามารถเราปลูกเอา ปลูกเองกินเองบริโภคเองในครัวเรือนครับผม ผลไม้ตามฤดูกาล เดี๋ยวขออนุญาตช่วงนี้ ไป ตัดข้าวโพดกันครับ นี่ครับตัวบักนาวโอ้ย ฝากไว้นะครับผม ก็ช่วย กดแชร์กดไลค์กดติดตามครับทางช่อง YouTube ครับเก่งกาลูกเทศบาลนั่นด้วยครับผมแล้วก็ทาง เฟซทาง ทาง Facebook ครับทางแฟนเพจ เก่งกาลูกเทศบาลครับในช่อง เกษตร แบบง่ายๆสไตล์เก่งกาลูกเทศบาลนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับผมสวัสดีครับ